สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สนามเด็กเล่นริมชายหาดกะรนกันครับ ไปเตอร์มีอะไรมาเล่นลูก
มีของเล่น
ของเล่นหนูอะไรที่ตักทราย
ตรงนี้ของลูก
นี่ครับเรามาอยู่ที่ริมหาดกะรนนะครับตรงนี้เป็นท่ารถอยู่ตรงนี้จะมีสนามเด็กเล่นอยู่ 2-3 สนามเนาะ
เรียกมาลงถังลงกดก่อน
ในทางลงอยู่ทางไหน นี่ทางนี้เตอร์เราไปทางนี้ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับเป็นเวลา 5 โมงเย็น เราจะมารอดูพระอาทิตย์ตกดินกันด้วยเตอร์เราจะเล่นของเล่นแบบรอพระอาทิตย์ตกดินอันนี้เป็นรูปอะไรเตอร์
ดูรถไฟ
รถไฟ ว้าวเตอร์จะขึ้นทางไหนก่อนเนี่ย
นี้
ขึ้นได้ไหม
บันได
โอ้ไป
ที่นั่ง
เตอร์ขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นสนามเด็กเล่นรถไฟ
นี้
อันนี้เป็นอะไรอุโมงค์
ดูอันนี้ก่อน
ดูอันนี้ก่อนขึ้นไปแล้วนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นทางปีนไงลูก เป็นแบบหัวรถจักรรถไฟไงหัวรถจักร
ตอนนี้
เตอร์จะปีนลงได้ไหมเนี่ย
จะขับรถไฟไปญี่ปุ่น
อ๋อหนูจะขับรถไฟไปญี่ปุ่นเองเลยเหรอ บูนบูนบู
แล้วก็
น อันนี้ชื่อสนามเด็กเล่นเรือโจรสลัดเทาซันซันนี่ลูก เป็นรูปเรือโจรสลัดนะครับมีอุโมงค์ด้วย ว้าว ตั้งอยู่ริมทะเลนะครับตอนนี้ แต่ค่อนข้างจะเก่ามากเลย
รถไฟอ่ะป๊าป๊า
อะไรครับ
แบบเดินรถไฟอ่ะ
อยากไปเล่นสนามเด็กเล่นรถไฟเหรอ
สั่งอยากเดินรถไฟชื่ออะไร
อ๋อชื่อรถไฟลูกอันนี้ชื่อเทาซันซันนี่อันนั้นชื่อ Train
เฟ่
ใช่ แต่เตอร์ยังไม่เลิกเลยยังอยู่บนเรือโจรสลัดอยู่เลยนะครับ นี่เล่นมาตั้งแต่ 5 โมงแล้วนี่ชั่วโมงกว่าแล้ว อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้มีปืนใหญ่ด้วยมีอุโมงค์ด้วยตรงนั้นข้างบนมีปืนใหญ่มีธง ข้างบนมีธงด้วยนะครับ มีใบเรือ มีสไลเดอร์ อยู่นี่เอง ลูกอะไรลูก
ลูกอะไร ลูกจะนิ่มดิม
ลูกสนลูกแต่เตอร์เดี๋ยวป้ากับม้าจะไปเล่นทรายริมทะเลนะเดี๋ยวเดินตามไปนะครับ เวลา6 โมงเย็นครับ ริมหาดกะรน เงียบสงบมากนะครับ ทรายละเอียดเลย ตอนนี้เตอร์เตอร์ยังเล่นของเล่นอยู่เลยนะครับสนามเด็กเล่นริมชายหาดอันนี้ลูกของเตยทะเลครับหรือว่าผลปีศาจนะครับ ใครกินเข้าไปจะว่ายน้ำไม่ได้ จะเป็นมนุษย์ยางด้วย ผมไม่รู้ว่าอยู่สายไหนน่าจะเป็นสายโลเกีย นี่นะครับ ลูกเตยทะเล วันนี้เป็นวันศุกร์ครับ ก็จะมีคนมากหน่อยที่หาดกะรนตอนนี้คือมากแล้วนะครับ เตอร์มาเล่นทรายแล้วใช่ไหมลูกทรายเป็นไงมั่ง
แต่ว่าเล่นอยู่ตรงนู้น
ตอนนี้มาเล่นทรายแล้วทรายเป็นไงมั่งทรายนุ่มไหมลูก
นุ่ม
ทรายที่นี่นุ่มมากนะครับทรายที่หาดกะรนนะครับ
อุ้ย บีบแตกเลย
บีบแตกเลยโอ้บีบทรายแตกเลย เตอร์เตอร์จะเอาที่ตักทรายไปตักทรายที่ไหนปะ
ตรงนู้น
ตรงโน้นเหรอในทะเลเหรอ สนุกเลย
หาจำบัดกันเร็ว
เราจะหาสมบัติที่โจรสลัดซ่อนไว้
จนเอา จะอยากเอา สมบัติแบบนี้
ใช่โจรสลัดสมบัติซ่อนไว้อยู่นี่ครับบริเวณทรายตรงนี้นุ่มมากเลย
ตามไปไง
เตอร์ทำอะไรครับ รอยอะไร ไหนรอยเท้านกเหรอ ไหน เออใช่จริงๆด้วยรอยเท้านกนี่ แล้วหนูจะทำไงต่อ
เหยียบ
เหยียบมันนะเหยียบสิแล้วดูที่มันจะไปถึงไหนกัน ไปเตอร์จะเดินตามรอยเท้านกนะครับ นี่เป็นรอยเท้านก เตอร์เดินตามแล้วจะเดินไปถึงไหนเนี่ย ว้าวทรายตรงนี้นุ่มมากเลยเนอะ
แม่
ถึงแล้วเหรอ
ไม่ต้องไหน
เตอร์จะไปหาปูกับป๊าไหม ไปดูที่ตรงไหนจะมีปูบ้างเนี่ยว้าวเตอร์รูเบ้อเร่อเลย ไปเตอร์เหยียบรูปูเลยดูนี่ใหญ่กว่าที่เตอร์ เตอร์ลองดูที่เอามือเข้าไปได้ไหม รูใหญ่มากเลยที่เตอร์ ใช่ไหม
เอาใจไป
อ้าวหนูทำไมไปปิดรูมันล่ะ
ให้มันเขาออกไม่ได้
โอ้ยใจร้ายจัง มันมีอีกรูหนึ่งออกเปล่า
ทางลบที่ไหนคะ
เออ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกแล้วว้าวท้องฟ้ากำลังสวยเลย
มันวิ่งหนี
ปูมันวิ่งหนีใช่ไหม หรือจับได้ไหม จับได้ไหม เอาจับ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 จับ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  จับได้แล้ว ป้าจับได้แล้ว
ป้าเจ็บมือไหม
โว้โว้นี่ไงปูเห็นไหม อุ้ยลงไปเลย หมาม้าลงน้ำไปแล้วครับแต่เตอร์กำลังตามลงไป แต่เตอร์ ไม่กล้าลงไปลึกมาก หนูทำอะไรเนี่ย ฮะ ตักทรายมาเหรอ โอ้ยสนุกเลย อันนี้หลุมอะไรครับ หลุมหอย โอ้คลื่นแรงเลยคลื่นจะถึงไหมเนี่ย